อะไรเนี่ยครับคุณเดี่ยว
มาสคอตเป็ดโง่ หน้าตาซื่อๆอย่างแก เหมาะที่จะใส่ชุดนี้แล้ว
แต่ผมเป็นรปภนะครับ
อย่าเรื่องมาก คุณท่านจะมาแล้ว เร็วๆ ตามฉันมา
ค่ะ
สวัสดีครับคุณท่าน นี่มาสคอตเป็ดที่จะเอาไปงานแต่งครับ
ไหน ลองเต้นให้ฉันดูหน่อยสิว่าจะน่ารักไหม
เอาเต้นให้คุณท่านดูสิ
ดีแขกในงานน่าจะชอบ <laughs> ไปบีมไปข้างบนกัน
ค่ะคุณท่าน
ดีมาก เจ้าเป็ดโง่
เป็ดน้อย กินข้าวยัง
ยังเลย รอกินพร้อมออมนั่นแหละ
ไป ไปกินข้าวกัน
ไป
บีม เห็นทองที่คุณนายซื้อปะ
เห็นสิ จับใส่กระเป๋ากับมือ ทำไมจะไม่เห็น
โห น่าอิจฉาบีม ถ้าพี่มีเงินซื้อสักเส้นนะ พี่จะรีบไปขอบีมแต่งงานเลย
ทองเหรอ มีสิ ใครว่าไม่มี
บีม หมายความว่าไงอะ
ออม เงินส่งให้แม่เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบใจมากพี่มิ้ว ว่าแต่พี่มิ้วเงินพอใช้หรือเปล่า
อ๋อ คุณบีม
คุณบีม
ฉันมากวนหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าครับ ออม เขาไปทำงานก่อนนะ
เออ ออม
คะคุณบีม
พอดีคุณท่านทำทองหาย เธอเจอหรือเปล่า
ไม่เจอนะคะ ท่านทำหายที่ไหนเหรอคะ
อืม ไม่รู้ ถ้ายังไงเธอลองค้นตามกระเป๋าดูหน่อยละกัน เผื่อจะเจอ
อืม ไม่น่ามีนะคะ คุณบีมคะ
นั่นมันทองของคุณท่านไปอยู่กับเธอได้ ไงออม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูสาบานได้นะคะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ ทำไงดีคะคุณบีม
ใจเย็นๆ ฉันเชื่อเธอนะออม เอางี้ เดี๋ยวฉันเอาไปคืนคุณท่านเอง แล้วบอกว่ามันตกอยู่ในรถ
ได้ค่ะคุณบีม ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
ฮะ อะไรนะ ทองหาย มันจะหายไปได้ยังไง ค้นดูดีๆสิ โอเค โอเค รู้แจ้งฉันด้วยนะ ในกระเป๋าก็ไม่มี เชิญ
ขออนุญาตค่ะ ออมจะเข้ามาทำความสะอาดค่ะคุณท่าน
ตามสบาย
ค่ะ
อยู่ไหนนะ
เออคุณท่านคะ
อะไร
ทองที่หาย ได้คืนหรือยังคะ
เธอรู้ได้ยังไงว่าทองฉันหาย
เธอพูดดีๆนะออม ทองอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
ก็ทองที่อยู่ในกระเป๋าหนูยังไงล่ะคะ หนูฝากคุณบีมไปคืนคุณท่าน
ฝากตอนไหนออม เอาดีๆนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะออม มีเธอรู้อยู่คนเดียวว่าทองคุณท่านหาย แล้วอีกอย่าง ทองไปอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไง
เออแต่ว่าทอง
พอแล้ว พวกงูพิษงูเห่า เลี้ยงเสียข้าวสุก
คุณท่าน
ฉันอุตส่าห์เมตตา ฟูมฟักให้ข้าวให้น้ำ กลับมาชูคอแหวงกัดฉันอีก ฉันให้เวลาเธอถึงเย็นนี้นะ ถ้าไม่เอามาคืน เธอติดคุกแน่
ไม่รู้ว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่านะ
วันนี้กินอะไรดีอะ
ฉันรู้
คุณบีม คุณบีมคะ
อะไร
คืนทองมาเถอะค่ะ นะคะคุณบีม
คืนทองอะไรของเธออย่ามาเพ้อเจ้อนะหลีกไปฉันจะกลับบ้าน
เออคุณบีมคะ ถ้าไม่คืน หนูจะให้การกับตำรวจนะคะ ว่าคุณบีมเป็นคนเอาทองไป
หัวหมอ ใครเขาจะเชื่อแม่บ้านของเธอ อย่าลืมสิฉันเป็นถึงเลขาส่วนเธอมันก็แค่พนักงานตลาดล่าง
มองอะไรวะเป็ดโง่ อืมตบให้หายโง่เลย อืมยังจะมาทำหน้าฉงนอีกเดี๋ยวจะเทกว่าลามซะเลยนี่
เดี๋ยวไปเถอะอย่าเสียเวลาเลย
ก็ได้ อืม
คุณบีมคะ หนูขอร้องแล้วค่ะ คืนทองหนูมาเถอะนะคะ ให้ทำอะไรหนูก็ยอม หนูไม่อยากติดคุก
ทำอะไรก็ได้ แน่นะ
แน่ค่ะคุณบีม เอาทองคืนคุณท่านนะคะ
ได้ งั้นเลียพื้นให้ฉันดูสิฉันอยากรู้ว่ามันอร่อยไหม แล้วฉันจะคืนทองให้
บีม
มันไม่กล้าหรอก
ได้ค่ะ ตอนนี้ทองอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ เลียสิ
ได้ค่ะ
พื้นมันอร่อยไหมล่ะออม
ขอทองคืนด้วยค่ะ หนูจะเอาไปคืนให้คุณท่าน
ไม่ให้
นี่ คุณโกงฉันเหรอคะ
แล้วแต่จะคิดนะ
ก็ได้ค่ะ ไหนๆฉันก็จะติดคุกแล้ว ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ว่าทองมาอยู่ในกระเป๋าฉันได้ยังไง
เออ นั่นน่ะสิบีมผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ต้องขอขอบพระคุณคุณนายมากๆเลยนะครับ ที่มาซื้อทองร้านผม
ไม่เป็นไร ห้างทองเยาวราชลิ้มยิ่งเฮงของลุงเสิร์ชได้ชื่อว่ามีชื่อเสียงที่สุดในย่านนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณครับคุณนาย เดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะครับ
ไม่เป็นไร บีมเอาใส่กระเป๋าให้ฉันสิ
ได้ค่ะคุณท่าน
ทองมั่นไม่ต้องอะไรมากมายหรอก เดี๋ยวก็เอาไปให้เจ้าบ่าวแล้ว
อ๋อครับ แล้วนี่เลขาใหม่ล่ะครับคุณนาย
ใช่จ้ะโปรไฟล์ดีจบนอกเลยนะ
เจ้าสาวเขาเป็นคนที่ไหนล่ะครับคุณนาย
จันทบุรี คุณพ่อเขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
อ๋อครับ
อย่าลืมพาครอบครัวไปล่ะ
ไปแน่นอนครับ
เอาบีมเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงฉันต้องขอตัวกลับก่อนนะเฮงๆรวยๆล่ะลุงเสิร์ช
ครับขอบคุณครับคุณนาย
นี่ คุณ เป็นถึงเลขาทำไมทำตัวแบบนี้
ไป ไปกันเถอะ
ไปไม่ได้นะคะ
ทำไม ไอ้รปภจะช่วยแฟนเหรอ กล้าเหรอ เดี๋ยวพอแฟนแกถูกจับ แกก็ตกงานแล้วรปภ
ใครกันแน่ที่จะถูกจับ
คุณท่าน
ฉันบอกแล้วว่าวิธีนี้จะได้ผล
ค่ะคุณท่าน
เดี๋ยวทำไงดี
ทำไงล่ะหนีสิ
ไม่ต้องหนีตำรวจกำลังจะมาแล้ว
คุณท่านคะให้โอกาสหนูเถอะนะคะหนูเป็นเลขาของคุณท่านนะคะ
เมื่อก่อนนะใช่แต่ตอนนี้ฉันจะแต่งตั้งหนูออมให้เป็นเลขาของฉันแล้ว
คุณท่าน แล้วหนูล่ะคะ
ส่วนเธอก็ไปชดใช้กรรมในคุกนะสิ
คุณท่านไม่นะคะ
คุณท่านครับผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่ผิด นี่เธอขี้ขโมย
เฮ้อนี่แหละนะสิ่งที่ต้องทำคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
เออ จอดรถก่อนจอดรถก่อน
เออมีอะไรหรือเปล่าครับบอส
ฉันมีธุระนิดหน่อยนะเดี๋ยวฉันมานะ นายรออยู่บนรถนี่แหละ
เออบอสครับ
อ๋อ ทาวิน ช่วยอะไรฉันอย่างสิ
เออได้สิครับ แต่ ให้ผมช่วยอะไรเหรอครับบอส
สวัสดีลูกหมู
ปีเตอร์
ใช่นี่ฉันเอง
นายจริงๆด้วยแล้วเป็นไงบ้างไม่ได้เจอตั้งนานสบายดีไหมแล้วน่าไปทำอะไรที่นี่อะ
ใจเย็นๆลูกหมูฉันสบายดีแล้วแกเป็นไงบ้าง
ฉันสบายดีก็ทำงานเหมือนเดิมนี่แหละ
อ๋อเหรอฉันมาทำธุระแถวนี้น่ะ เห็นแกฉันก็เลยรีบวิ่งเข้ามาหาเลย
ไหนๆก็มาเจอกันแล้วเราไปคุยต่อที่ร้านข้าวไหมฉันยังไม่ได้กินข้าวพอดีเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ได้สิแต่ว่าครั้งนี้น่ะเอาให้ดีกับข้าวไข่ต้มนะ ตามที่เธอเคยสัญญาไว้ไง
ปีเตอร์
อืม
ปีเตอร์
เออ
ปีเตอร์
เอออะไร
เที่ยงกว่าแล้วแกไม่กินข้าวหรือไง
อืมอืมโอเคโอเคตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ่ะนี่ไข่ต้มฉันเอามาเผื่อ อืม
ขอบใจมากนะลูกหมู ฉันเหนื่อยแล้วก็ท้อมากเลยว่ะแก ขนาดจะห่อข้าวมากินเอง ฉันยังไม่มีปัญญาเลย เงินติดตัวสักบาท ฉันก็ไม่มี
เฮ้ยอย่าคิดมากสิขยันแบบแกอนาคตต้องได้ดีแน่นอนฉันเชื่อ แต่ถ้าอนาคตฉันรวยขึ้นมาฉันสัญญาฉันจะพาแกไปเลี้ยงอาหารดีๆแน่นอน
แกพูดแล้วนะ แล้วอย่ากลับคำล่ะ
แน่นอนนี่ ฉันสัญญาต่อหน้าไข่ต้มนี่เลย ฉันสัญญาว่าฉันจะเลี้ยงข้าวแก ให้ดีกว่าไข่ต้มเป็นพันเท่าเลย
โอ้โห อ่ะอ่ะจ้า
แต่ว่าตอนนี้เรากินไข่ต้มกันก่อนเนาะ
โอเค
มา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  ได้สิรับรองครั้งนี้ดีกว่าข้าวไข่ต้มแน่นอน
งั้นฉันขอเป็นคนเลือกร้านแล้วกันนะ
อืมได้สิ
งั้นไปกันเลยดีกว่า สั่งเลยสั่งเลยลูกหมูฉันน่ะหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอาเมนูแพงๆไปเลยนะไม่ได้เจอกันตั้งนานอ่ะมื้อนี้ต้องพิเศษหน่อย
เออ ฉันขอโทษนะปีเตอร์ อาหารแพงๆทั้งนั้นเลยฉันว่าฉันจ่ายไม่ไหวหรอก
ฮะ นี่แกไม่มีปัญญาเลี้ยงข้าวฉันเหรอ ลูกหมู นี่แกแกล้งฉันเหรอ นี่ฉันอายมากนะที่มันนั่งแล้วไม่สั่งอาหารร้านเขาเลย
ฉันขอโทษจริงๆนะปีเตอร์ คือเงินฉันไม่พอจริงๆอ่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะทำกับฉันแบบนี้ งั้นแกตามฉันมานี่
โอ๊ย ปีเตอร์ โอ๊ย แกจะพาฉันไปไหนเนี่ย โอ๊ย อะไรปีเตอร์
นี่ขึ้นรถไปก่อนเลยนะ เร็ว
อะไรกันครับเนี่ย
เธอติดหนี้ฉันอยู่นะ นั่งไปเฉยๆเลย ทาวิน ไปร้านเดิมที่ฉันเคยไปประจำ
อ๋อครับบอส
นี่นี่นี่เธอนั่งตรงนี้เลยนะลูกหมู มา อ่ะนั่งสิ อืม ตรงนี้
ปีเตอร์ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ร้านนี้มันดูหรูแล้วก็แพงกว่าร้านเมื่อกี้อีกนะ
หน้าที่ของแกตอนนี้คือสั่งอาหาร และก็ไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งนั้น
ปีเตอร์ แต่แกฟังฉันก่อน
แกนั่นแหละ ที่ต้องฟังฉัน ร้านนั้นมันแพง แกเลยไม่มีจ่าย แต่ร้านนี้มันถูกสำหรับฉัน ฉันจะเป็นคนเลี้ยงแกเอง ไอ้เพื่อนรัก
เออปีเตอร์ แต่ฉันเป็นคนสัญญากับแกเองนะ ว่าฉันจะเป็นคนเลี้ยง
ลูกหมู แกฟังฉันนะ แกคือเพื่อนที่มีน้ำใจ และฉันก็ไม่เคยลืมน้ำใจ ที่แกเคยมีให้ฉันในวันนั้น ถึงวันนี้ฉันจะสบายแล้ว แต่ความรวยหรือจน มันไม่เคยทำให้มิตรภาพของเราหายไป ต่อไปนี้ ฉันจะตอบแทนแก ด้วยการทำให้ชีวิตแกดีขึ้นเอง ไม่ต้องคิดมากนะลูกหมู แค่นี้มันเล็กน้อยมาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่เธอเคยทำให้ฉัน นะ ให้ฉันได้ตอบแทนเธอสักครั้งเถอะนะ ลูกหมู
ได้เลย ไอ้เพื่อนรัก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย
แค่อยากเอาเบอร์ไปแลกใจเอา ไอ ดี ไลน์ไปแลกเธอ เพราะเธอนั้นคือผู้ชายในฝันที่คนอย่างฉันไม่เคยได้พบเจอ ไม่รู้จะพูดยังไงมันแอบรักตั้งแต่แรกเจอ ไม่รู้จะเร็วไปไหมถ้าฉันจะบอกว่าฉันนั้นรักเธอ
อย่าปล่อยให้ฉันต้องเพ้อแบบนี้อีกต่อไป ช่วยเฉลยหน่อยได้ไหมแค่ส่งยิ้มจะส่งใจไปให้เธอ แค่เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย